สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกับเพจสายแดกอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มากินตอนนั้นเที่ยงเด้อพี่น้องเออคลิปจะลงอ่าลงตอนกลางคืนเนาะเสียงแมวฮ้องได้ยินบ่ <laughs> อยู่แมวแมวอยู่ข้างนอกพี่น้องมันคำรามใส่กันนะ สายแดกก็กินข้าวเที่ยงเด้อแต่ว่าคลิปจะลงตอนเย็นเนาะ อ่ะกินกันเลยพี่น้องหิวข้าวเนาะ มื้อนี้ก็ ออกไปข้างนอกมากนะพี่น้องไปส่งของให้ลูกค้าเนาะ อ่าเรื่องปลาแดกของเฮานะพี่น้อง ปลาแดกสายแดกเนาะก็ยังขายคือเก่าแล้วก็มีอ่าแจ่วบองนำเด้อพี่น้องเออมีไส้เล็กนำเด้อแจ่วบองเด้อจ้ะ นี่ปลาดุกเฮาบ่ได้ย่างเองเด้อพี่น้อง เฮาซื้อไปส้มตำเฮาตำเองเนาะ ใช้น้ำปลาร้าสายแดกพี่น้อง อืม คำด้านใหญ่เลยพี่น้องพี่น้องได้ยินเสียงสายแดกเนาะ ไปไล่มันก็ มันก็บ่หนีนะอืมมันจะกัดกัน เขาว่าหมากับแมวสิกัดกันห้ามไปยุ่งเนาะอืมปล่อยมันคำรามกันไปเนาะ หิวข้าว กินอีหยังก็แล้วส้มตำพี่น้อง ผักบุ้งพี่น้องงาม อืม บ่แม่นแมวสายแดกน้องแมวของนอกบ้าน ข้าวเหนียวพี่น้องกล้องเขาหน่อย เป็นบางครั้งจะกินข้าวเหนียวพี่น้องอืม ไม่อยากกินข้าวเหนียว ก็กินแป๊บเดียวก็อิ่มข้าวเหนียวเนาะ เป็นการรำคาญนะพี่น้องเนาะ จะไล่หลายเทื่อแหละบ่ไปอืมบ่ไปก็ปล่อยมันกัดกันไป ปล่อยมันกัดกัน กลางคืนคือกันพี่น้องอืมเดี๋ยวนี้แมวหลาย ปลาดุกมัน ผักบุ้งในงามงามพี่น้องอาม่าก็มาแช่น้ำเกลือก่อนนะ อืม ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพจด้วยพี่น้องแล้วก็ติดตาม YouTube ด้วยจ้ะ กลางวันคุณอยู่ผู้เดียว ลูกสาวไปโรงเรียน แจ่วบองของเฮาใส่เล็กพี่น้องร้อยสี่สิบกรัมอืมตามกระปุกร้อย กระปุกสามสิบห้าคือกันกับปลาปลาร้าอืมคือกันกับปลาแดก แต่ว่าปลาแดกนี่ ขวดหนึ่งหั่น สามร้อยห้าสิบกรัมนี่น้องอืม แล้วก็ช่วยติดตามเพจอัน อรุณาพาสวยด้วยพี่น้องเด้อ ขายเกลือก็เซรั่มอืม นำเข้าจากเกาหลีเซรั่ม กับครีมพี่น้อง อืมเถียงกันบ่หยุดเลยพี่น้องแมว อืมใส่กันแล้ว เอาแต่เอาที่เธอสบายใจกันเนาะ คือมื้อน่ะ จักผู้ใดชนะผู้ใดแพ้บ่รู้ ปล่อยเธอ ก็น้ำสิแมวมันสิย้าน น้ำ ก็บ่หนี เลยปล่อย ปลาร้าสายแดกเป็นปลาร้าน้ำ ต้มสุกเด้อพี่น้องเด้อ สะอาดปลอดภัยจ้ะแต่สายแดกบ่ได้เฮ็ดเองเด้อ ที่มีเพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นส่งตุรกีปลาแดกอืม มีสปอนเซอร์มาส่งสายแดก อืม ตัวกินหลายได้อคนนี้ ผักบุ้งกับบำรุงสายตา ออกไปพี่น้อง คิดแต่บ้าน มาเบิ่งมวย เบิ่งมวยแมว มันบ่ได้ผสมพันธุ์กันเลยพี่น้องมันตีกัน ตีกัน อืมเนาะ นำไปเลย บ่มีใครยอมไปพี่น้อง อืมตายคักๆ สายแดกบ่ได้รังแกสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ ไล่มันแล้วมันบ่ไป มันตีกันจังซี่ซุมื้อแหมจักแม่นผู้ใดเป็นเจ้าของแมว เคยออกไปเบิ่งอยู่ตอนมันตีกัน มันก็แล่นเนี่ย แล่นพายก่อนสักพักนึงมันก็มาอีก คือมันเถียงกันน่ะอืม มันบ่ยอม ประมาณ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไลฟ์สดพี่น้อง เฮ็ดเป็นวิดีโอนะ กดไลค์กดแชร์ให้สายแดกด้วยเด้อพี่น้องแล้วก็เขาติดตาม YouTube นี่เนาะอืม นานๆสายแดกสิลง ขอบคุณ มากเลย สดๆได้อพี่น้องเป็นเก็บมาก ผักก็แซ่บ มันสิได้ยินเสียงสายแดกอยู่มั้งเนาะ มันได้ยินแต่เสียงแมวบ่นะ มาอยู่แล้วพี่น้อง โอเคนะพี่น้องเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เพจสายแดกเลยเด้อจ้าแล้วก็อ่าติดตาม YouTube เนาะอืมกดกระดิ่งเด้อเพื่อจะแจ้งเตือนให้ เอ่อ มารับชมกันเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะสายแดกก็กินต่อไปนะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะจ้ะปลาร้าสายแดกพี่น้อง